พระคุณเจ้าครับพระเล่นบั้งไฟผิดตรงไหนครับก็เล่นการพนันไงลูก มันก็ผิดตรงเล่นการพนันที่ลูก ลูกก็ว่าใช่ลูกตีเตียนด้วยเล่นการพนันด้วยพระเล่นการพนันได้เดี๋ยวลูก มันจะผิดตรงไหนก็ผิดตรงการเล่นการพนันนะ โลกวัชชาโลกตีเตียนด้วย และมีในพระวินัยด้วย การไม่สมควรเป็นอันผิดทั้งนั้น มันสมควรไหมล่ะลูก ก็เหมือนว่ามีคนมาถามพ่อนะว่าเล็บพระขับรถเนี่ยมันผิดตรงไหนครับวะ ก็คงจะเป็นพระขับรถนั่นแหละ มันก็ผิดตรงที่ขับรถนั่นแหละเราเลยว่างั้นมันจะผิดตรงไหนล่ะ นั่นน่ะมันก็ผิดตรงที่ขับรถนั่นน่ะ การไม่สมควรเป็นผิดทั้งนั้นโลกปัจจโลกตีเตียน เห็นไหมล่ะ พระนะลูกนะ เราละทางโลกแล้ว พิจารณาเนืองๆ10 อย่างศึกษาที่ลูก เราเป็นพระเป็นสมณะนะลูกนะถ้ามันยังไม่สามารถที่จะตัดขาดในการเล่นพนันได้ การเล่นการพนันได้เนี่ยยังชอบเล่นบั้งไฟอยู่ อย่ามาบวชลูก ชอบเล่นหวยเล่นเบอร์อยู่ก็อย่ามาบวช มันสร้างกรรมหนักลูกนั่นนะ ชอบเทศเลเทศเสียงอยู่ก็อย่ามาบวชมันสร้างกรรมหนักนั่นน่ะ เลิกไม่ได้เลิกกินเหล้าเมาสุราไม่ได้ได้ยินเสียงเพลงแล้วงึกงึกงึกขึ้น ไปบิณฑบาตนี่มันก็มีเนี่ย ที่บ้านใกล้บ้านหลวงปู่นั่นแหละหลวงตาแก่ๆท่านได้ยินเสียงเพลงนี่ไม่ได้เสียงถืดเทิงไม่ได้ ในสมัยนั้นน่ะ พอท่านชอบบุญบั้งไฟบ้างบุญอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เมียก็ไล่มาบวชที่ เราอยู่กับเณร อยู่กับเณรนี่ก็ โอ้ยก็ช่วงเช้าไปบิณฑบาต ช่วงเช้าบิณฑบาตเขาแห่กฐิน ก็ตึ้งบ่ลืมตึ้มตั้มบ่ลืมตึ้มตั้มแกก็งึกงึกงึกเวลา รับบิณฑบาตก็งึกงึกงึกเนี่ยนะ ผู้ที่ใส่บาตรก็แกงึกงึกผมจะทนไม่ไหวไง พอก็รอบเกือบไม่รอบบ้านนะ พอรอบบ้านปั๊บปั๊บมันมีไอ้นั่นต้นไผ่อยู่ตรงนั้นพอดีพอดี บ้านนั่นละก็บ้านใกล้ๆนั่นละไอ้บ้านที่เราไปพักกันละ บ้านนั้นก็มีแปลกๆกว่าหน้าบ้านนั้นน่ะ นี่มานี่หน่อย มันยังขับหลวงตาเอาบาตรมาจะเข้าเนี่ย เสียงกองกำลังฮือมือ บาตรคล้องคอนี่ก็ซัดเลยยังก็เต็มที่เลยเรา ลิ้วลิ้วตึ้ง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 โอ้ยมีแห้งเหรอเนี่ยเอาบาตรมาบาตร แต่มันเลิกไม่ได้ก็มาบวชทำไมล่ะลูก จะตาย เหรอ มันจะตายเลยลูกนั่นน่ะเดี๋ยวนี้ไปเจอกับหลวงตารูปหนึ่งนี่อยู่ที่วัดป่าบ้านตาด งานสรีระสังขารหลวงตาบัว กำลังทำไอ้นี่อยู่เนี่ยล็อกเก็ตถวายหลวงตาบัวอยู่แล้วก็อยู่นั่นพระก็เป็นหลายสิบ20 30นั่นได้เรียงยาวกันไปโน่นก็ทำล็อกเก็ตทำไอ้นี่อยู่ แล้วก็อยู่นั่นแหละ แกเนี่ย กลัวเมียที่สุด ไม่เคย กลัวใคร เหมือนกับเมียแกว่าพ่อก็ไม่กลัวผีก็ไม่กลัว นักเลงมาด้านไหนก็ไม่กลัวแต่ผมกลัวเมียที่สุด ไม่ใครนั่งไอ้หญิงอยู่ด้วยนะแม่ปีนั่น ไม่อยู่อยู่วัดภูมิไม่อยู่วัดภูมิกับสมเด็จต้องถามสมเด็จมันจำได้หมดนั่นแหละ มันบ่มันธรรมดาเด้ยาคู่มันบอกกับเฮา เสียงเขาแป๊บมาถ้าพอมาเลย กำลังก้าวขาอยู่นี่หยุดกึกจึกยุงเสียแล้วว่ะ หัวใจเลี้ยวลงไปอยู่ตรงคลองปั๊บ ย่างบ่ออก เขาเอิ้นใส่ซื่อๆเด้ว่าซั่นว่า เอาคือออกบวชได้อยู่หลวงตามันก็มีทางอยู่ มันทางไหนเนาะเฮาก็งงอยู่นี่นะ ย่านปานนี้นะ หรือว่าเขาอะไรมาบวชบ่ เราบ่เคยย่านหยังเลยในชีวิตเรานี่โชคโลกฟ้านี่เราว่า เราย่านแต่เมียผู้เดียว เขาบ่ได้ด่าได้หยังจะค้ำได้ยาคู่เราว่า เขาเอิ้นใส่ซื่อๆนี่ ปุ๊บกำลังที่ย่างไปปุ๊บนี่หยุดกึกมันไปบ่ได้ว่าซั่นว่า ไอ้มีผู้ใดนี่พอจะค้อนเป็นบ่นี่ โสภาเป็นบ่นี่ หิวเป็นบ่นี่ ประดิษฐ์เป็นบ่นี่ บ่ปานนั้นดอกเนาะย่านก็ย่านธรรมดาแม่นบ่ บ่ได้ย่านถึงปานนั้นดอกนั่นหลวงตานั่นแหละเราเป็นคนอุดร เราเป็นผู้ใจใจพร้อมๆสูงๆดอกถามสมเด็จนั่นนั่งอยู่นำกัน บักพุ่มนี่หัวต้นท้องโคต้นแข็งก็สมเด็จนั่นน่ะ เฮานี่ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องย่านเมียเรานี่แหละ เราก็ไปอยู่ใกล้ๆเฮาเด้ เราว่าเราแพ้ผู้หญิงที่สุดแต่เราก็บวชได้อยู่ ลูกพอเข้าใจไหม ถ้ามันเลิกไม่ได้ก็จะมาบวชดีกว่า มันต้องเลิกได้ทั้งผู้หญิงด้วย ไม่งั้นมันก็จะเป็นกรรม เห็นไหมพระอานนท์เห็นไหมล่ะพระนางโกกีลาตามตื้อ จนถึงเข้าไปในวัดเชตวันมหาวิหาร เสียงอะไรเสียงอะไรอานนท์อานนท์เห็นไหมล่ะอานนท์ไล่พระนางโกกีลา พระนางไม่ยอมนะเข้าไปนู่นพระพุทธเจ้าก็เลยอ่ะถ้าไม่ไหวก็ตัดมา เรียกเข้ามาตรัสถาม ว่าชอบพระอานนท์ตรงไหนชอบตรงตา พุทธเจ้าก็ว่าตาก็มีแต่ขี้ตามีแต่สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นไปมาก็ชอบตรงริมฝีปากชอบตรงฟันก็พระพุทธเจ้าก็ไล่ไปตามนั้นมีแต่ขี้ของเน่าของเหม็น หมดทางใจพระนางก็เลยคอตกกลับไปบ้าน คิดถึงพระอานนท์มาก พระอานนท์นี่ไล่อย่างเดียวนะหนีเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวคนจะมีตีเตียนว่าพระกับอุบาสิกาอยู่ด้วยกันเธอไม่ยอมเลยนะผู้หญิงก็หน้าด้านจริงๆนะ ตามเลยนะ ปุ๊บปุ๊บปั๊บไปปุ๊บปั๊บไป นี่พอไปเห็นภิกษุณีที่พระนางโกกีลา พอไปเห็นภิกษุณี เนี่ยโอ้ยนี่เราจะบวชเป็นภิกษุณีจะได้อยู่ใกล้ชิด ได้มอง ได้เห็น พระอานนท์สุดที่รักเห็นพระนางโกกีลา ไม่ใช่ว่าบวช ด้วย มีเจตนาเคารพ หรือบวชด้วยความเคารพในพระพุทธศาสนานะบวชเพราะว่ารักพระ ชอบพระมักพระหลาย แต่ปานนั้นพอถือถ้าตำราหนึ่งก็บอกว่า เธอได้บรรลุมรรคผลขั้นสูงเป็นพระอรหันต์อยู่นะ เพราะว่าขาเธอหัก เห็นพระอานนท์เดินมา โอ้ยดีใจเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆมองก็แอบไปข้างๆก็เลยไม่ได้ดูตรงข้างก็เลยไปสะดุดอะไรก็เลยล้มขาหัก ก็เลยพิจารณาเวทนาที่ขาเธอหักนั่นแหละ ก็เลยบรรลุมรรคผลพระนิพพานตำราหนึ่งว่างี้นะ นี่ตำราหนึ่ง ก็มันได้บอกว่าบรรลุมรรคผลพระนิพพาน นี่พระนางโกกิลา นี่ถ้าบวช ละพวกนี้ไม่ได้จะบวชมาดีกว่าลูกเดี๋ยวมันจะเหมือนบักทิดแย้ม แต่บอกว่าเล่นบั้งไฟมันผิดตรงไหนครับนี่นะ นี่คือการพนันล้วนๆเหมาะแก่ฆราวาสญาติโยม ไม่เหมาะสมพวกพระจะไปเล่นบั้งไฟ พระมีหน้าที่เดียวก็คือต้องอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย ผู้บวชมาแล้วอากัปกิริยาของพระเป็นเฉกเช่นไรพึงปฏิบัติแบบนั้น อย่างนั้นจะบวชมาทำไมล่ะลูก บวชมาผ่านเข้าสู่บวชสนุกตามเพื่อนบวชเปื้อนศาสนาอย่างนั้นเหรอ หรือจะไงล่ะ หรือจะเอายังไงล่ะบวชนี่ หลวงปู่นี่บวชด้วยความเคารพ หลวงปู่ตั้งใจไว้ว่า ถ้าตราบใดที่เราไม่สามารถตัดทางโลกได้เราจะไม่บวช เมื่อตราบใดเราสามารถตัดทางโลกได้แล้วตัดสตรีเพศได้แล้ว ตัดความทะเยอทะยานอยากต่างๆได้แล้วเราจะบวชทันที นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่า บวชมาแล้วยังหลงในทางโลก ถ้าบวชมาแล้วหลงในทางโลกอยู่หลวงปู่ไม่บวช สำหรับหลวงปู่นะสำหรับพวกลูกพระลูกพระหลานหรือบุคคณะ หลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ บวชได้ไหมล่ะ บวชมาจะเล่นโทรศัพท์แล้วแก๊ปเล่นดิงเล่นลายอยู่นั่นน่ะไปเสร็จหาผู้สาวอยู่นั่น มันบวชมาให้มันอะไรล่ะมันเลิกไม่ได้แล้วบวชมาทำไม นี่แหละมหาโจรปล้นศาสนาบวชเปื้อนศาสนาบวชทำลายศาสนามีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่มันเป็นอย่างนั้นแหละ นี่กรรมหนักนะ ในโลกขุมที่หลวงปู่ไปเห็นมิตรพระเล่นบ้องไฟนี่นะ บันพนันขันต่ออ้าวบ้องไฟนี้สูงเท่านั้นอ้าวใครจะขึ้นเท่านั้นเอาจิบขึ้น หรือจิบลงก็ว่ากันไปละได้ยินตั้งแต่สมัยคฤหัสถ์ เตบแอดสัจจันนะหลวงปู่ไม่เคย เล่นการพนัน ไม่มี ขนาดเนี่ยหลวงปู่เนี่ยอยู่ในงานตลอดเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็ก ทำบ้องไฟช่วยพี่อยู่นี่แต่หลวงปู่ไม่เคยเล่นการพนัน มีการพนันขันต่อในการเล่นบ้องไฟหลวงปู่ไม่เคย อย่าว่าแต่เล่นบ้องไฟโบกไพ่ไฮโลหลวงปู่ก็ไม่เคย ไม่เคย และไม่ชอบด้วย แต่ทิ้งปัญหาได้ แต่ถ้ามันเลิกไม่ได้แล้วออกบวชมาทำไมล่ะ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวหลวงปู่เจ๊จุนโทที่เก่งขนาดไหนล่ะ แต่ไม่แพ้ผู้หญิง แต่เวลาภาวนาปั๊บจิตมันดับทั้งโลกแล้วจิตมันรวมใหญ่พอจิตมันรวมใหญ่มันจะเห็นสตรีเพศเป็นภาพขาวดำป่าไม้เป็นภาพขาวดำจึงเห็นคนรัก เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น จึงคิดที่จะบวชต่ออีก มาบิณฑบาตเขาใส่บาตรโอ้ยสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น แต่ปานนั้นมันก็ยังเสื่อมพอเสื่อมไปเสื่อมไปก็ลึกถึงเขาอยู่ แต่อีคนรักนั้น กลับไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่เหมือนคนรักหลวงพ่อชาสุปโธ หลวงพ่อชาสุปโธนี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวเป็นคนจริง ให้สัญญากับ คนรักไว้ว่าบวชพรรษาหนึ่งก็จะสึกออกมา แล้วแต่งงานกัน อยู่ทางโลกแบบมีความสุข บวชกับเพื่อน พอพรรษาหนึ่งปั๊บเพื่อนสึกก่อนเพื่อนคนนั้น มาจีบคนรักของหลวงพ่อชาหลวงพ่อชายังไม่ได้สึก อีสารเนคันเชียวมันก็ไม่มีสัตว์ไม่มีความสัตย์ความจริงหรอกผู้หญิงอ่ะ ก็เห็นไหมล่ะอีนั่นนั่นอี หลวงปู่พูดให้ฟังก็เหมือนกันนั่น เหมือนกันหมดนั่นแหละ เห็นไหมล่ะอ้าวลืมแล้วว่า ตั้งแต่จุดธูปสาบานนะศาลเพียงตา เอาข้าวเหนียวปั้นหนึ่งกับปลาแดก ปลาร้าบ้านเราเนี่ยนะไปไว้ในศาลพระภูมิที่อยู่หัวหน้า ตั้งจัดไว้ว่าสิฮักกันสิมักกันสิบ่มีผู้ใหม่ตลอดไปตลอดไป คันบ่ได้เจ้า คอยก็ที่เขาบวชเป็นชีผู้หญิงมันว่ามันจะสร้างคือสิตายอีห่าน เฮาก็เลยว่าคันคอยบ่ได้เจ้าคอยจะมาบวชเป็นพระ กูจะกันยังจำได้เท่าซุมื้อนี้ ขั้นเขี้ยวขนาดเลย มันมาเมื่อนั้นเราถามมันว่ามันลืมเบิดแล้วว่าซั่น ว่าอีสันดานเอ้ยว่ะ มาช่างลืมอิหยังกระดอกกระเดียแต่ว่ากูบ่ลืมว่ะ30 40 50 ปีกูยังบ่ลืมอยู่นั่น แสดงว่าเฮายึดมั่นถือมั่นนะ เห็นไหมล่ะ อีนั่นก็เหมือนกัน นี่อีผู้สาวของหลวงปู่เจียเนี่ย อีผู้สาวของ หลวงพ่อชาก็เหมือนกัน ป้าดหลวงพ่อชาเสียใจโอ้ย กูบ่สึกแม่กูจะหนีตะเลยตะเลย9 ปีเต็ม หลวงพ่อชาเทศไว้9 ปีเต็มกูจึงลืมอีนั่นว่า ค่อยถอดถอนออกจากจุดนั้นได้ แต่บางทีแจมเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันบวชตั้งแต่เด็ก มันก็รักษามาเรื่อยๆตอนมันเป็นหนุ่มตอนมันบวชนั่นแหละ คิดว่ามันไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่นานแล้วล่ะ จนมันอายุ แก่แล้วตั้งที่ลูกเห็นนั่นมันก็ไม่ยอม ห่างจากสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น ในเบิ้งเขาก็มีแห้ง ในเบิ้งเต้าเขาในเบิ้งใต้ผ้าถุงเขาก็มีแห้ง เห็นไหมล่ะผู้ไม่ภาวนา ถ้าภาวนาก็ลืมได้เหมือนหลวงปู่เจ้าจุนโทเหมือนหลวงพ่อชาสุภัทโท นั่นแหละ นี่เขาก็ภาวนาเขาก็ลืมมันได้คือกัน กูจะไงมันเงางามแก้ผ่ามาในสามแดนโลกธาตุพุ่นนะ นั่นเห็นไหม เอาแต่แม่คันแน่นั่นนะ เริ่มท่าไว้ทันละมันมากกูสิแล่นปลาลากเพื่อกันละกูก็ได้ผีเปรตเข้าบ้านกูเนาะกูก็ว่าไว้สันละ ผมเข้าใจนะลูกนะพระคุณเจ้าครับพระเล่นบ้องไฟผิดตรงไหน นี่ ผิดทั้งพระวินัยการไม่สมควรเป็นอันผิดทั้งนั้น ผิดเพราะการเล่นการพนันเข้าใจเนาะผิดด้วยโลกวัชชะลูกตีเตียนลูกเข้าใจนะขอโมทนาลูกสาธุลูก รับพรลูกรับพร บอกไปหลายบางทีหลายบางทีบ่ได้เห็นแล้วได้งานเฮานี่ มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็งานเยอะนะลูกนะอีกกลุ่มหนึ่งก็แยกกันทางด้าน ทำอันนี้ถ้ามีใครก็โทรหากันมานะลูกช่วยกันหน่อย มันจะหลายวัน ให้อีกข้างหนึ่งก็ช่วยกันทางด้านนี้พอตั้งอะไรไปเสร็จแล้วล่ะ ด้านนี้มันบ่ยากหรอกลูกตัวนี้นะ นั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ได้ยากยากตัวนั้นเพราะต้องรื้อลงเพราะทำอย่างดี รับพรลูกรับพรรับพร นะพร สาธุนะวิญญาณทุกดวงเจ้ากรรมนายเวรนะเทพเทวาที่ปกปักรักษานะรับบุญรับกุศลสาธุยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตปวันวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุดาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโดปรโดทิโรวันนโดปฏิปานโด สุขสันดาตมิทาวีสุขังโสริกจติพยุงตตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิปานโด ดีกายุยาสวาหุติอัตยตุปปชติติภวตุสัมบมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัมบบุตตานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักขันตุสัมบเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภ วันตุเต